เปิดเรื่อง
โอเค
S S
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจที่รักทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะที่วันนี้ทีมงานสวทลำปางเรานำพาท่านมาที่เดิมค่ะ และนี่คือตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง ช่วงต้นไลฟ์ขออนุญาต test เสียงเช็คเสียงกันแป๊บหนึ่งนะคะไม่อีกตัวละคะท่านค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ทีมงานสวทลำปางเรานะคะพาทุกท่านมาติดตามการจับกุมยาบ้าครั้งนี้ 800,000 เม็ดด้วยกันนะคะซึ่งก็ มีการผนึกกำลังกันจากหลายๆภาคส่วนนะคะทั้งตำรวจภูธรจังหวัดลำปางกอรมนจังหวัดลำปางณเวลานี้ก็คือภาพยาบ้าจำนวน 800,000 เม็ดค่ะ test เสียงก่อนโอเคเสียงป้าได้ยิน ท่านประธาน test เสียง ด้วยกัน test ด้วยกัน
ได้ยินครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจสวทลำปางครับ
ชัดไหมคะ ป้าจะเบาไปหน่อยนะ โอเคน้องก็ช่วยกันนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเพราะว่าวันนี้เรานำชุดเล็กมานะคะสำหรับทีมงานสวทลำปางเรามีบรรหารสุยะมีอัชราพรการจนกูลดวงจันทร์แล้วก็มี มาช่วยกันผลิต TikTok ขยายผลค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนโยบายของภาครัฐเองก็พยายามที่จะปราบปรามนะคะยาเสพติด เรียกว่ารอบด้านเลยนะคะแล้วก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเราเนี่ยก็มีการจับกุมอย่างคราวที่แล้วมาล่าสุดก็เป็นยาไอซ์
ยาไอซ์200 กิโลกรัม
จำไม่ค่อยได้
เยอะ นั่นว่าเราเยอะแล้วนะแต่ตอนนี้ ยาบ้าอันนี้เป็นรอบนี้เป็นยาบ้านะครับ 800,000 เม็ด
800,000 เม็ดแล้วก็เมื่อสักครู่พูดคุยกับตำรวจที่เกี่ยวข้องนะบอกว่า
เช็คหนึ่งสอง
ครั้งนี้พิเศษก็คือว่ามีสารตั้งต้นด้วย
น่ะ
คำว่าสารตั้งต้นเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะนำไปผลิตยาบ้าได้อีกนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพฤติการของคนร้ายเป็นอย่างไร อีกอึดใจหนึ่งวันนี้มีท่านวัชราชสุมเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมีท่านภูมิปัญญานวตระกูลพิสุทธิ์นะพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวตระกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หนึ่งสองสามเช็ค one two
ทั้งส่วนของจังหวัดลำปางมีทั้งส่วนของอำเภอสบปราบด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่พอการแถลงข่าวเริ่มขึ้นนะคะเราก็จะนำพาทุกท่านไปฟังเสียงบรรยายให้ชัดเจนนะคะแล้วก็เสียงนี้นอกเหนือไปจากทางเพจ
มาละมาละ
Facebook สวท.ลำปางกรมประชาสัมพันธ์แล้วท่านใดเข้ามาแล้วนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยชัดไม่ชัดอย่างไรนะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเพราะว่าอย่างน้อยๆ 800,000 เม็ดเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดรอดออกไปเนี่ยลูกหลานของเรานะคะ
เอาละ
บางอาจมาก
อีกกี่รายล่ะที่จะต้องเผชิญกับปัญหายาเสพติดนะคะดังนั้นวันนี้
ไหวละ เอานั่งยืนได้
เจ้าหน้าที่ทำความดีเราก็จะต้องมาส่งเสริมกำลังใจให้กันและกันนะคะ
หนักกำลังเยี่ยมหมด
และเสียงที่ได้ยินอยู่นี้ช่วง 18 นาฬิกากับรายการรอบวันทันข่าวนะคะก็จะได้ยินเสียงการแถลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ เรียนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ผ้าตรงนั้น
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลำปาง
เห็นไหม
ท่าน รองผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่32และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าว การจับกุมยาเสพติดรายสำคัญนะครับ สถานีตำรวจภูธรสบปราบครับจำนวน 800,000 เม็ด
ไม่หมดอ่ะ
ครับต่อไปนะครับขอเชิญท่านผู้บังคับการกล่าวเปิดการแถลงข่าวในครั้งนี้ครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับของลำปางเรานะครับครับวันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัดลำปางนะครับ แล้วก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะครับทางมณฑลทหารบกที่32นะครับแล้วก็กมน.จังหวัดลำปางนะครับปวส 55นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะครับได้ร่วมกันนะครับมีการจับกุมยาเสพติดนะครับวันนี้เราจับยาบ้าได้ถึง 800,000 เม็ดนะครับแล้วก็มีวัตถุของเหลวนะครับสีที่ตามขวดนี้นะครับก็เป็นเดี๋ยวต้องตรวจพิสูจน์อีกทีนะครับครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ เป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่ว่าเราจะต้องปราบปรามแล้วก็กวดขันนะครับในเรื่องของยาเสพติดนะครับซึ่งเป็นภัยร้ายแรงนะครับต่อเยาวชนของชาติเรานะครับแล้วก็ จังหวัดลำปางเราก็เป็นเส้นทางผ่านนะครับที่พวกนี้จะต้องลำเลียงเข้าไปสู่พื้นที่ตอนในนะครับ วันนี้นะครับเราได้มีการระดมนะครับระดมบูรณาการนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเราได้เป็นตัวแทนท่านผู้ว่ามานะครับ ร่วมกับฝ่ายตำรวจนะครับแล้วก็ทหารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับ ก็รายละเอียดสำคัญครับในการจับกุมครั้งนี้นะครับในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรสบปราบนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ทางท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางครับได้แถลงเกี่ยวกับรายละเอียดให้ทราบครับเชิญพี่ก๊อฟครับ
นำเรียนท่านผู้ว่าราชการครับ ท่านรองครับท่านผู้บังคับการและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ คดีนี้นะครับเป็นคดีที่มีการนะครับตรวจ ยึดยาบ้านะครับได้800,000 เม็ดนะครับพร้อมกับรถตู้ของกลางนะครับ คดีนี้ก็สืบเนื่องนะครับ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ในช่วงเวลากลางคืน ในห่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับ ตำรวจก็ได้มีการตั้งด่านนะครับ บูรณาการ ตามข้อสั่งการของผู้บัญชานะครับและตลและทางภาค 5นะครับ ก็ได้พบรถตู้สงสัยนะครับ รถตู้นะครับทะเบียนอข2578นะครับทะเบียน จังหวัดปัตตานีนะครับผ่านด่านมา ตำรวจนะครับจึงได้ทำการตรวจสอบ พบนะครับผู้ขับขี่ มีลักษณะท่าทางมีพิรุธนะครับ เบื้องต้นตรวจค้นรถตู้ ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย นะครับก็จึงซักถาม รู้ผู้ขับขี่มีอาการ ก็จึงนะครับนำผู้ต้องหาไอ้ผู้ขับขี่เนี่ย ไปตรวจนะครับสารเสพติด นะครับที่โรงพยาบาล ระหว่างกำลังจะตรวจปัสสาวะนะครับ ได้มีโทรศัพท์ นะครับเข้ามาอย่างผู้ต้องสงสัยนะครับที่ถี่มาก ตำรวจจึงได้เข้าขอตรวจสอบทางโทรศัพท์นะครับก็พบว่ามีการติดต่อสื่อสารกัน ก็แสดงเห็นว่าจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งมีพิรุธ จึงมีการซักถามนะครับ ผู้ตรวจสอบเบื้องต้นที่ ทราบชื่อภายหลังนายไพศิษฐ์นะครับเป็นคนจังหวัดสงขลา ก็ได้รับว่านะครับมาพร้อมกับพวกอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ตำรวจจึงควบคุมนะครับผู้ที่ถูกตรวจสอบเนี่ยไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับ PT นะครับก่อนถึง ด่านตรวจนะครับก็บอกว่าได้พบรถตู้นะครับอีกคันหนึ่งนะครับ พบนะครับนายธินพัฒน์ ในเบื้องต้นนะครับชื่อธินพัฒน์ จึงได้ทำการขอตรวจค้นปรากฏว่า มีการขัดขืนนะครับตำรวจก็จึงนะครับได้สงสัยแน่ว่ารถคันดังกล่าวนะครับ มีรถมียาแน่นอนนะครับจึงเข้าไปทำการตรวจค้นนะครับระหว่างทำการตรวจค้น นายธินพัฒน์ได้ไหวตัวหลบหนีไปนะครับ จึงนะครับได้ติดตามแต่ยังไม่สามารถติดตามตัวได้และได้กลับมาตรวจค้นนะครับภายในรถตู้ ทะเบียนนะครับฮนฮูกคสำเภา9121กรุงเทพที่จอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ได้พบยาบ้านะครับซุกซ่อนจำนวน 800,000 เม็ดนะครับพร้อมทั้งนะครับ ฝังสีนะครับเป็นขวดบรรจุนะครับจากที่เห็นเนี่ยแล้วก็ผงแป้งนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็เชื่อว่า ทั้งสองรายการไม่พบเป็นสารเสพติดแต่เชื่อว่านะครับน่าจะเป็นอุปกรณ์ในการทำสี หรือแป้งนะครับเป็นอุปกรณ์ในการส่วนควบที่ทำผลิตยาบ้านะครับซึ่งตั้งข้อสงสัยว่าหนึ่งนะครับ อาจจะ เพิ่มปริมาณให้มี ทำยาบ้าปลอมอีกส่วนหนึ่งเพิ่มปริมาณในยาบ้าหรือนะครับทำการนำยาบ้าที่เป็นตัวหลักจริงๆมาเจือจางให้มีปริมาณยาบ้าเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เบื้องต้นจะได้มีการตรวจสอบอีกทีหนึ่งครับ ครับขออนุญาตครับ
ครับก็ อย่างที่นำเรียนนะครับว่ายาเสพติดนะครับเป็นพิษและก็เป็นภัยนะครับ ต่อสังคมนะครับ ต่อลูกหลานเรานะครับ เราจะเป็นจะต้องมีการดำเนินการปราบปรามนะครับ อย่างเข้มงวดนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ ท่านที่รับชมรับฟังนะครับว่า ถ้ามีข้อมูลนะครับในเรื่องของยาเสพติดนะครับ หรือว่าในเรื่องของภัยอาชญากรรมต่างๆนะครับ สามารถแจ้งข่าวได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะครับ พร้อมที่จะดำเนินการตรวจสอบ แล้วก็จับกุมนะครับหากผิดกฎหมายแล้วก็ดำเนินการทันทีนะครับ ครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมให้ทางท่านรองผู้ว่านะครับ ได้กล่าวอะไรกับ พี่น้องสื่อมวลชนอีกทีครับ
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับก็จริงๆแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่านโยบายการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเป็นนโยบายที่เน้นหนักของรัฐบาลในทุกๆชุดไม่ว่าการเมืองเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนรัฐบาลเปลี่ยนหน้าแต่ว่านโยบายยาเสพติดก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็ถูกชูให้เป็นสิ่งเน้นหนักที่จะต้องดำเนินการนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญในการดำเนินการเนี่ย มันมีคำว่าการบูรณาการก็คือความร่วมมือกันของทุกๆหน่วยงานนั่นเองนะครับวันนี้แม้ว่าหน่วยที่ปฏิบัติก็จะเป็น ภูธรสบปราบนะครับโดย กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะครับเป็นหน่วยที่ได้ดำเนินการจับกุมได้แต่ ในการดำเนินการนะครับมันก็มีความจำเป็นที่ต้องมี ที่เรียกว่าการบูรณาการนะครับวันนี้ก็มีทั้งตำรวจภูธรภาค 5 นะครับทางกองทัพภาค 3 โดยมทบ 32 นะครับปปส.ภาค 5 แล้วก็รวมทั้งฝ่ายปกครองนะครับก็คือนายอำเภอปลัดกำนันผู้ใหญ่บ้านสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการ ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับปัญหายาเสพติดเนี่ย ก็เป็นปัญหาสำคัญอย่างที่บอกว่าเป็นนโยบายเน้นหนักทุกๆยุคทุกๆสมัยนะครับแล้วก็การดำเนินการเราก็เห็นแล้วว่าจังหวัดลำปางเราที่ผ่านมาก็มีผลการดำเนินการเป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับโดยเฉพาะอย่างทางสายแม่พริกหรือทางสบปราบครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ได้รับฟังรายละเอียดจากทางท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเราก็จะเห็นว่าไอการจับกุมในแต่ละครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรือเรื่องบังเอิญแต่มันก็ต้องเกิดจากการ ใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ความสามารถของเจ้าหน้าที่ถ้าหากว่า ไม่มีการเอะไม่มีการเอ๊ะไม่มีการฉุกคิดหรืออะไรไอ้รถตู้คันแรกเนี่ยไอ้2578มันก็อาจจะถูกปล่อยหรืออะไรไปแล้วแล้วก็เราก็คงไม่สามารถนำไปสู่การเข้าไปถึง92 9121 แล้วก็จับกุมยาจำนวนมากได้นะครับพฤติกรรมแห่งคดีพวกท่านก็คงได้รับทราบแล้วมันไม่ใช่เรื่องของสัญชาตญาณของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเป็นเรื่องของการสั่งสมประสบการณ์เป็นเรื่องของการที่ได้รับการฝึกอบรมได้รับการเรียนรู้และเป็นเรื่องทางวิชาการนะครับการที่เขาจะมีความรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะมีความรู้สึกหรือว่ามีการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไรมีขั้นตอน 1 2 3 4 มาถึงพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยเป็นอย่างไรจะต้องทำดำเนินการขั้นตอนต่อไปยังไงตรวจสอบโทรศัพท์นะฮะมีการติดตามเข้าไปจนถึงรถตู้ที่ใช้ขนยาเสพติดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนต้องสั่งสมนะครับก็ขอชมเชยภูธรสบปราบนะครับที่สำหรับวันนี้ที่ได้ผลการดำเนินงานมานะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปสักครู่เนี่ยเรื่องการบูรณาการก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้เรามาอยู่กันพร้อมหน้าในหลายๆหน่วยงานการดำเนินงานเนี่ยไม่ใช่แค่ภาคราชการเท่านั้นแต่ก็ต้องขอความร่วมมือทางภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะครับพวกท่านก็เป็นส่วนสำคัญที่จะได้ช่วยกันในการดำเนินการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ต่อไปครับวันนี้ก็จึงได้เรียนเชิญทุกท่านมาแล้วก็ขอความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการทำงานเกี่ยวกับยาเสพติดของเราต่อไปครับครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวให้ฟังทางมทบ32บ้างนะครับขอเชิญท่านรองครับ
ครับเรียนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ ในตามนโยบายของกองทัพบกนะครับกองทัพที่3นะครับมอบหมายให้ มณฑลทหารบกที่32ในฐานะสอปสจังหวัดลำปางนะครับได้ร่วมบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะป้องกันและกำจัด ยาเสพติดให้หมดจากพื้นที่ของเรานะครับในส่วนของกองทัพที่3นะครับกองทัพบก ในพื้นที่ชายแดนเรามีกองกำลังป้องกันชายแดนนะครับกองกำลังผาเมืองกองกำลังนเรศวรซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการซีนรอบนอกนะครับแต่เมื่อ เล็ดลอดมาในตอนในนะครับพวกเราที่ยืนต่อหน้าท่านเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการป้องกันแล้วก็ช่วยกันกำจัด ยาเสพติดให้หมดจากพื้นที่ของเรานะครับโดยไม่สามารถ จัดการได้โดยหน่วยใดหน่วยหนึ่งนะครับเพราะพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็มีหน้าที่ในการบูรณาการร่วมกันนะครับในส่วนของกองทัพบกถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีภารกิจในเรื่องของการป้องกันชายแดนนะครับในส่วนของกองทัพที่2กองทัพที่1นะครับแต่ว่าภารกิจในเรื่องยาเสพติดก็เป็นภารกิจที่สำคัญที่เราก็ไม่ลดเว้นไม่ละเว้นไม่ลดหย่อนนะครับเราคงจะบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในการที่จะป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้หมดจากพื้นที่ของเราครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยว ให้ทางพิสูจน์หลักฐานนะครับลอง test ยาบ้าดูนะครับเมื่อ test เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถของกลางครับขอเชิญพิสูจน์หลักฐานครับ
ตั้งชื่อเลย
อันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับก็ตัวอย่างที่เป็นการสุ่ม test มาจากเม็ดยานะครับแล้วก็ผงสีขาวนะครับแล้วก็ผงสีแดงนะครับโดยเบื้องต้นจะใช้น้ำยา เป็นน้ำยาทดสอบเบื้องต้นนะครับเป็นน้ำยามาติกนะครับก็จะให้ ทดสอบตามลักษณะของ สารที่ออกฤทธิ์นะครับยกตัวอย่างอย่างตัวนี้นะครับที่เป็นผงสีแดงนะครับ ก็ถ้า ลักษณะแบบนี้นะครับการเปลี่ยนสีนะครับจาก สีใสนะครับเป็นสีส้มเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นลักษณะของ ตัวยาเมทแอมเฟตามีนนะครับตัวถัดไปนะครับสีขาวนะครับ อันนี้เบื้องต้นเนี่ยมันจะไม่มีการเปลี่ยนสีนะครับซึ่งก็จะต้องทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการต่อไปนะครับว่ามันเป็นตัวยาผิดหรือไม่นะครับในส่วนของ ตัวน้ำยาสีขาวสีแดงนะครับ เบื้องต้นนี้ก็จะให้เป็นออกสี ม่วงนะครับเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีม่วงนะครับแต่ตัวนี้มันเนื่องจากว่าลักษณะของกลางเนี่ยมันเป็นของเหลวเนาะจึงจะต้องมีการตรวจ เพิ่มเติมนะครับว่ามันลักษณะของ ตัวสารเนี่ยมันคือผสมอะไรได้บ้างนะครับเบื้องต้นก็มีเท่านี้ครับ
ครับก็ตามผลที่ปรากฏนะครับก็เดี๋ยวขอเชิญดูรถตู้นะครับของกลางครับขอเชิญสื่อมวลชนครับ ทางนู้นนะทางเจ้าที่ชุดปฏิบัติงานนะครับ เชิญเลยฮะเชิญ เดี๋ยวให้ทางสถานีตำรวจกองปราบนะครับบรรยายนะท่านครับ
เรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดรอง ผู้บังคับการรองผบ.มทบ 32นะครับยาบ้าทั้งหมดเนี่ยถูกซุกซ่อนอยู่จำนวน3ที่ ที่แรกอยู่ใต้ลำโพงนะครับจำนวน 172,000 เม็ดครับซุกซ่อนอยู่ ครับส่วนที่สองอยู่ด้านหลังครับ ยาบ้าอีกชุดหนึ่งตรวจพบเจอครั้งแรกนะครับวางอยู่ตรงนี้ครับตามถุงดำถุงสีขาวกระสอบ จำนวน 454,000 เม็ด อีกส่วนหนึ่งจะซ่อนอยู่ในตู้ลำโพงจากตรงนี้นะครับไปถึงตรงจุดนี้อีก 174,000 ครับ ตอนแรกเนี่ยทางชุดจับกุมติดต่อผมมาคือพบตรงนี้คือ 454,000 เม็ดหลังจากตรวจอีกครั้งก็มาเจอนี่อีก 174,000 นะครับแล้วตรงนี้อีกข้างหน้าลำโพงอีก 172,000 ครับ
รวม800,000 เม็ดครับ
อันนี้รถยา
รถยาครับ
ไอ้นี่รถนำ
รถนำที่ไปตรวจครั้งแรกหลังจากตอนระหว่างที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าโทรศัพท์ของผู้ต้องหาคนนี้โทรหามาตลอด จนสุดท้ายก็เลยทราบมาว่ารถอยู่ที่ปั๊มปตท ระหว่างที่เขาตรวจค้นเขาโอกาสผู้ต้องหาครับคนนี้หลบหนีครับ ตอนนี้ก็ออกหมายจับดำเนินการต่อไปครับ
ไม่มีข้อสักถามนะ ไอ้คันนี้
ไม่ได้ครับคันนี้หลบหนีครับวิ่งหลบหนีตลอดขณะที่จะเข้าไป
ออกหมายจับอยู่ครับ
ออกหมายจับ ถามมอถอแล้วคือ มันเป็นน้ำผสมกับน้ำฉี่แล้วผสมกับแป้งเพื่อจะได้ยา อีกล็อตหนึ่ง เป็น อยู่ที่นี่ครับแต่ว่าเป็นยาที่ไม่ยาเสพติดนะครับเป็นเหมือนคล้ายว่าถุงหนึ่งอาจจะมี200 เมตรออก100 หนึ่งเขามี400 การปลอมของเล็กได้ราคาสูงขึ้น
ยาปลอมยาปลอมกันเอง
คือหมายความว่าสมมติว่าถุงนึงมี200เอาออกสัก50อีก50ก็เอาของปลอมเข้าไปใส่ เพื่อเพิ่มมูลค่าของยา แล้วเขาขายไป แล้วคนที่ซื้อก็คงไม่ได้ตรวจดูว่ามันเป็นอะไร คงไม่มียาตรวจเหมือน
โอเคนะครับ
ของกันเองเลย มันคงกันเองชุดนี้นะครับผมถามแล้ว ไอ้ทั้งชุดนี้จะได้ประมาณ500,000 เมตร
แป้งเนี่ย
แป้งเนี่ย
ใช่ถ้าอีนักข่าวต้องไปลงนะครับไปลงนะเขาจะได้ระแวงกันนะ เนี่ยยังมีการปลอมกันนะ
ที่ซื้อมานี่เผลอๆปลอม
ถูกต้องต้องไปลง
อย่าง500,000 เมตรถามว่าขายเมตรละสัก50 บาทได้กำไร2 ล้าน ครับ
ประมาณ
ต้องประชาสัมพันธ์ว่าซื้อยาให้ตรวจดูด้วย ครับ
ไอ้เราเข้าท่าแล้วซื้อยาให้ตรวจด้วยเดี๋ยวเจอของปลอมเนี่ย
แล้วจะเสียลืมเขาเนาะครับตายเลยครับตรงนี้
ดีนะที่ไม่ใช่ ไอ้มนไม่ใช่ลูกค้าไอ้มนนะ
เดี๋ยวไอ้มนจะเอายาไปส่ง
ตามไปขวดนึง เย็นตาโฟนะ
เดี๋ยวมอบรางวัลให้ มีรางวัล
ตอนนี้ก็มอบรางวัลนำจับกันนะคะ
ครับผม
ในระหว่างนี้เดี๋ยว
ขอบคุณนะครับ
ย้อนรอย เป็นกันอีกครั้งหนึ่งน้องหานนะคะว่า
ผมจะซูมโฟกัสให้ดูนะครับว่า
เขามีการทำแผนผังขยายเครือข่าย ผลเครือข่ายผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญก็คือเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมอ่ะ เขาจับได้
ใช่
ครับก็จบสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการแถลงข่าววันนี้นะครับ
เป็นยาเสพติดให้โทษประมาณ ประเภทหนึ่ง ก็คือยาบ้าจำนวน
800,000 เม็ดนะครับที่ได้มานะครับ
ทางตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะครับ ขอกล่าว
ลักชนิดหมูกว่า 50 รายการซึ่งเป็นสารเคมีภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
ขอบพระคุณนะครับท่าน พัชรศิริเสถียรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ
ครับถ้าดูจากที่บอร์ดของทางด้านตำรวจภูธรจังหวัดลำปางที่
ท่านพันเอกประกิตพิญโยนะครับรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่32นะครับ
เป็นบอร์ดที่บอกว่า มีปฏิบัติการยังไงบ้างนะครับเห็นเริ่มต้นมาจากตรง
พันตรีธนายุทธแก้วกานะครับหัวหน้าหน่วยงานประสานความมั่นคง
ต้นทางมาจากจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
นะครับนี่คือการลำเลียงยาเสพติดมาจากพื้นที่ชายแดน
กรมจังหวัดลำปางนะครับ
อืม
นะครับจาก
และท่านพันตำรวจเอกอัครเดชวงศ์บุญตังครับ
ทางตอนบนของประเทศเข้ามาตอนในเนี่ย ก็มีวิธีการลำเลียงหลายแบบนะพี่ก้อยนะครับ
นักวิทยา ครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการคนเดินคนแบกอะไรเข้ามาจนถึงขั้นมาตรงเนี้ย
สบ 4 นะครับจาก ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน5 นะครับ
ผมว่ารถตู้นำเที่ยวก็มามีส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยคนที่เขาประกอบอาชีพรถตู้นี้ต้อง
ค่ะ
ครับท้ายสุดนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ
กลายว่าต้องได้รับผลกระทบละต่อไปเนี่ยอาจจะกลายว่าต้องตรวจค้นอะไรให้
ที่
ค่ะ
จริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับ
ได้มาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยผู้ขับขี่รถนำทางนะ
และขอกล่าว
เนี่ยมาจาก
คะ
ขอบคุณ
สงขลานะ
ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้ความ
มาจากจังหวัดสงขลา
ครับ
ร่วมมือเผยแพร่
และเป็นรถตู้อย่างที่
เป็นรถตู้
ข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อ
บอกไป นะคะ
ก็เหมือนทำปลอมกับเหมือนว่านำเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ
ประชาชนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานแถลงข่าวในนี้ครับผม
แต่ว่าจะเป็นพฤติการที่อย่างที่ท่านรองผู้บังคับการแล้วก็ทางด้านผู้กำกับของสภ.สบปราบพูดเมื่อกี้นะครับพี่ก้อย
อืม
คือมันจะเป็นรถขนคันหนึ่งและรถนำคันหนึ่ง
ค่ะ อ่า
นะครับจะเป็นแบบนี้
ก็เป็นมุกเดิมๆของ
มุกเดิมๆนะครับ
ผู้ต้องหายาเสพติดส่วนใหญ่รถนำเนี่ยจะนำทางมาก่อน
ครับ จะนำก่อน
แต่ก็จับได้ในที่สุดนะ
ใช่ครับอันนี้มันเป็นประสบการณ์
คะ
ผมจำที่ ผู้กำกับท่านนี้ได้ คือตั้งแต่ผมเรียน
ค่ะโอ้
นะ เขาจะขึ้นตรวจรถทุกคัน ผมเห็นว่าที่ด่านตรวจที่สบปราบเนี่ยเขาปฏิบัติการมาตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กๆแล้ว
อืม
เขาจะขึ้นตรวจรถทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่
ดังนั้นน่ะ มันหมายถึงที่น้องหานพูดมาเนี่ยคือประสบการณ์
ประสบการณ์ ครับประสบการณ์ในการสังเกตการณ์อะไรต่างๆนี่คือมาจากประสบการณ์ไม่ใช่แบบแค่บอกว่ามีสายมาบอกนู่นนี่นั่นอย่างเดียวแล้วก็เอ็กซเรย์เจอคือมันด้วยแบบเขาเรียกว่าไงนะความสามารถเฉพาะบุคคล
ค่ะ อืม สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็สังเกตได้
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเงี้ยครับ
ซึ่ง รถที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้หนึ่งคันที่เป็นรถนำเนี่ยเป็นป้ายทะเบียนจากปัตตานีและก็ผู้ต้องหาที่เป็นผู้ขับขี่ก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดปัตตานีด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ของแท้
เนี่ยกระบวนการนะครับ
ค่ะ
คือ ทุกอย่างอย่างที่บอกก็คือยาเสพติดเนี่ยเขาจะขนเข้าไปในตอนในอย่างที่ท่านตำรวจพูดเมื่อกี้นะครับมันมีของปลอม
อืม
มีของปลอมนี่แหละผมเริ่มคิดละ
อันนั้น ลองสาธยายเมื่อสักครู่นี้อาจคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนอะไร
มาให้ดู
ยาเสพติดยังมีของปลอมอีกเหรอมันคืออะไร
มีของปลอมนะฮะ นี่ครับอย่างเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ
อืม
มันจะมีตัวน้ำยาตัวเนี้ยมันจะมีของจริงตรงนี้นะเอาไปให้
ค่ะ ค่ะ
คือน้ำยาตัวนี้ที่เป็นขวดๆเนี่ยครับ
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นน้ำยามันยังไม่ใช่ยาเสพติดนะตัวนี้มันยังไม่ใช่ยาเสพติดแล้วมันก็จะมีผงแป้งอีกต่างหาก
ค่ะ
นะครับให้ดูใกล้ๆที่น้นดีกว่า นี่นะครับ นะครับเห็นไหมครับ ตัวน้ำยาตรงขวดแดงๆตรงนี้นะฮะมันยังไม่ใช่ยาเสพติดแล้วก็ผงแป้งอีกต่างหาก
อ่า ค่ะ
คือถ้าขวดหนึ่งเนี่ยไอ้พวกนี้ไปเนี่ยมันได้ยาอีกเป็น
อ๋อ
ตั้ง500,000 เม็ด
ที่เราเรียกกันว่าสารตั้งต้นก็คือสามารถเอานำไปผลิตยาบ้าได้อีก
สารตั้งต้น มันไม่ใช่ยาเสพติด
อ่า
นะมันเหมือนกับว่ามันสามารถไปปลอมแปลงได้
ค่ะเข้าใจ
คือตัวยาเสพติดอ่ะของจริงมันจะอยู่ที่เป็นก้อนก้อนดำๆที่มันผลิตมาเรียบร้อยละ
ค่ะค่ะ
อัดเม็ดมาเรียบร้อยละอันนี้คือจะไปอัดปลอมอีก
อ่า อ่า
เพื่อผสมในล็อตสมมติว่าเขาซื้อถุงละ200
ค่ะ
เม็ดที่เขาบอกว่าเป็นคอกอะไรของเขาเนี่ยแหละ
อ่า ค่ะ
ซื้อไป200 เม็ดมันอาจจะปลอมสัก 50ซึ่งเราสมมติว่าเป็นผู้บริโภคมันก็คงไม่ได้ไปตรวจหรอกอันนี้ของจริงของปลอมแต่คือปนอยู่ในของจริงไว้นั่นแหละกินไปก็ไม่รู้หรอกว่าจริงหรือปลอม
อืม พูดถึงนี่คิดถึงเลยเนาะว่า ยา ยาบ้ายาเสพติดยังมีของปลอมอ่ะ
ยาบ้านะ อย่าคิดว่ามันจะไม่มีปลอมนะครับมันมีปลอมเหมือนกันนะฮะ
ค่ะพฤติการโดยย่อนะคะคือเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2568 เวลา
ครับ
21 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจด่านตรวจยาเสพติดสภ.สบปราบได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศก็เลยรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับขั้นแล้วก็ได้ร่วมกันตั้งด่านตรวจสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดนะคะในที่สุด 4 ทุ่ม
ในที่สุด
ก็มีรถตู้ยี่ห้อโตโยต้านะคะก็เป็นรถตู้นำเที่ยวนี่แหละทะเบียนปัตตานีค่ะ ผู้ขับขี่เนี่ยเป็นผู้ชายอายุ 46 ปีแสดงอาการพิรุธค่ะน้องหา
มีพิรุธใช่ไหม
มีพิรุธละหลอกแหลกหลอกแหลกจากการตรวจปัสสาวะอันดับแรกเลยอ่ะ
เจออะไรบ้าง
ตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
นี่ครับเจอเนี่ยแบบ
และจากการสืบสวนขยายผลโดยละเอียดก็เชื่อว่าผู้ขับขี่คนนี้เป็นผู้ขับขี่รถนำทางให้กับขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดก็เลยจัดกำลังออกตรวจตราในพื้นที่รับผิดชอบและเส้นทางหลบเลี่ยงด่านตรวจเพื่อ
อืม
เมื่อเดินทางไปถึงบริเวณปั๊มน้ำมันพีทีสาขาสบปราบซึ่งตั้งอยู่ก่อนถึงด่านตรวจก็พบรถตู้โตโยต้าเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครผู้ขับขี่เป็นผู้ชายอายุ
ใช่
37 ปีค่ะและก็ได้หลบหนีการจับกุมซึ่งจากการตรวจค้นภายในรถและตรวจสอบโดยละเอียดก็พบว่ารถตู้คันดังกล่าวเนี่ยได้มีการ ดัดแปลงทำช่องลับบริเวณด้านหลังเบาะผู้โดยสาร
ดัดแปลง นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นลำโพงด้วยด้านใต้ที่นั่งก็จะเป็นลำโพงพวกนี้นะครับไปจอด
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็บริเวณใต้เบาะด้านหลังซึ่งรถคันนี้ก็ได้ซุกซ่อนยาเสพติดซึ่งเป็นยาบ้าจำนวนกว่า 800,000 เม็ดแล้วก็ยังพบวัตถุชนิดเหลวและชนิดผงร่วมอีก 50 รายการก็เชื่อได้ว่าเป็นสารเคมีภัณฑ์ที่
ครับ
สามารถใช้ในการผลิตยาเสพติดยาบ้าโดยต้นทางของการลำเลียงของกลางมาจากพื้นที่ภาคเหนือสุดของประเทศไทยและปลายทางคือภาคใต้สุดของประเทศไทย
ภาคใต้
จึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการในการกระทำความผิดในครั้งนี้ดังนั้นที่จับได้ก็คือรถนำทาง
รถนำทาง
ส่วนรถที่ขนยาบ้าเจอแต่รถนะรู้ตัวแล้วไง
รู้ตัว
จะอยู่ทำไมอ่ะใช่ไหม
หนีเลย
ดีกว่านะคะ
นะครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งภารกิจค่ะของเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดลำปางที่ได้ผนึกกำลังกันกับหลายภาคส่วนหลายฝ่ายด้วยกันนะคะจนนำมาซึ่งการจับกุมยาบ้าได้ถึง 800,000 เม็ดในครั้งนี้ค่ะ วันนี้ทีมงานสวทลำปางนะคะสั้นๆ และเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเสียงนี้ก็จะนำไปออกอากาศในรายการรอบวันทันข่าวนะคะ เกาะติดไว้ค่ะสวทลำปางกรมประชาสัมพันธ์นะคะทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจ และคุณไม่ควรพลาดจะได้ไม่พลาดนะคะกดไลค์กดแชร์ไว้วันนี้ก้อยอัชราพรและบรรหารสุยะ
ครับลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ